สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Xzilla Gamer นะครับ อยู่กันกับเกมกันดั้มวางแผนบนมือถือ SD Gundam G Generation ETERNAL นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมารีวิวตัวฟรีนะครับ SSR ตัวฟรีที่น่าปั้นนะครับอ่าตัวแรกนะครับ ตอนนี้ผมปั้นมาตันและนั่นก็คือนี่เลยนะครับ Zeta Gundam นั่นเองนะครับ Zeta Gundam อ่าเป็นตัว SSR ฟรีที่สามารถปั้นได้ถึง สาม ดาวนะครับ แล้วก็อัดเลเวลได้ เก้าสิบ โดยที่เรายังไม่ต้องไปเสียทรัพยากรอะไรเพิ่มนะครับ อันนี้สามารถฟาร์มได้หมดนะ Zeta Gundam นะครับ เป็นตัวสาย support นะครับ ที่ยิงได้ค่อนข้างไกลนะครับ ความสามารถนี่แบบเหลือล้นนะ ในส่วนของอาวุธนะครับอาวุธของเซต้าเนี่ย ที่แบบหวังผลนะครับก็คือ Hyper Mega Launcher นะครับ ระยะ สามถึงห้า ช่องนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะมี debuff ลดพลังป้องกันของศัตรูได้ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราดูที่พลังเต็มที่สุดของมันนะครับ อ่า นี่นะ แม้ว่าพลังโจมตีจะไม่เยอะนะครับ แต่อย่างที่บอกตัวนี้มันเป็นตัวสาย support นะครับ เพราะฉะนั้นเราคาดหวังกับไอ้นี่มัน ในส่วนของเรื่องการยิงนะครับ ยิงระยะไกลแล้วยิงได้บ่อย นี่มีเรื่อง buff ค่า Energy นะครับ แล้วก็ยิงได้ไกล แล้วก็มีไอ้นี่ด้วยเสริม เอ ที เค นิดหน่อยนะครับ อ่าไม่ว่าจะไม่แรงจัดเท่าพวกสายโจม แต่ว่าก็ถือว่าใช้ได้ เพราะว่าประโยชน์จริงๆแล้วอยู่ที่ skill นี้นะครับ Hyper Mega Launcher นะที่เลเวลห้านะครับ อัพเต็มเนี่ยนะมันจะช่วยลด def นะครับศัตรูลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้จะเป็นอาวุธประเภท range นะครับ เพราะฉะนั้น Pilot นะครับควรจะเน้นเรื่องที่ buff เกี่ยวกับเรื่อง range ด้วยนะครับอ่าในส่วนของอาวุธอื่นนะครับ ก็จะมี Beam Saber อันนี้จะเป็นระยะประชิดนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรอ่าตัวนี้นะครับ Arm Grenade Launcher นะครับ ตรงนี้นะครับ มี debuff อีกแล้วนะครับอ่าก็คือทำให้ศัตรูนะครับได้รับ damage ที่เป็น Physical Weapon นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่อันนี้คือต้องอัพให้ถึงเลเวลห้านะครับ ก็คือมันจะมี debuff สองอันนะครับ เพียงแต่ว่าจังหวะการใช้เนี่ยอาจจะต้องอาจจะต้องวางดีๆ มันถึงจะใช้ debuff ใน turn เดียวกันได้สองอันนะครับ อืม ก็คือยิงไปก่อนทีนึง แล้วอีกอันนึงคือแบบจังหวะที่มันอยู่เป็นช่วง support อะไรแบบนี้นะครับ หรือไม่ก็ถ้าเกิดแบบ support สองทีเนี่ยมันต้องใช้คนขับไอ้ที่เป็นตัว ยู อาร์ นะถึงจะทำได้นะครับอ่าในส่วนของอีกปืนหนึ่งนะครับก็คือ Giant Beam Saber อันนี้จะเน้นเรื่องความแรงอย่างเดียวเป็นอาวุธประเภท Awaken นะครับอ่าลืมบอกไป Arm Grenade Launcher เป็นอาวุธ range นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเน้นแค่ debuff อย่างเดียวตามสไตล์สาย support ก็คือหา pilot ที่เป็นค่า range ดีกว่านะครับ สำหรับ Zeta Gundam นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถลงได้ทุกพื้นที่นะครับ ก็คือลงในอวกาศได้อ่าอยู่บนโลกได้นะครับ แล้วก็จริงๆน้ำกับไอเนี่ยบนฟ้ามันได้เพราะว่ามันแปลงร่างได้นะครับ อ่ามันก็คือถือว่าไม่ลงน้ำนะ แต่ว่าบินบนฟ้านั่นเองนะครับ พอแปลงเป็นร่างนี้ปุ๊บ อาวุธมันจะเหลือแค่ beam gun นะครับกับ Hyper Mega Launcher ซึ่งไอตัว Hyper Mega Launcher ก็ยังอยู่นะครับ ก็คือหวังผลเรื่องการ debuff ลด def ได้อยู่นั่นเองนะครับอ่าตัวนี้นะครับ ข้อดีของมันก็คือเราสามารถปั้นมันมาเพื่อลงด่าน นี่ได้นะครับ Zeta Gundam นะครับ มันจะสามารถลงได้ในเรื่องของเซต้านะครับ ลงใน Double Zeta ได้นะครับ แล้วก็มาลงกลุ่ม ยู ซี ได้นะครับ ใน Eternal Road นะ เออ ถือว่าคุ้มค่าแล้วก็สารพัดประโยชน์นะครับสำหรับตัวสาย buff แล้วก็ยิงไกลด้วยนะ เป็นสาย sup โอ้ยิงไกลคุ้มนะครับ ตัวนี้ อ่า เดี๋ยวผมพาไปดูไอ้ตัว tag มานิดนึง อ่า ตัวนี้นะครับ มันจะ tag ยาน Lightning Fast ได้นะครับ tag ยู ซี Series ได้นะครับ เนี่ย มันเล่นได้ทั้งภาคเซต้าแล้วก็ Double Zeta นะครับ มาตรงนี้ถือว่า เยี่ยมเลย แล้วก็ถ้าเกิด Pilot เนี่ยเป็นอันนี้ใช่ไหม มันจะได้ buff ไอ้ตัวนี้ด้วยนะครับ ไอ้ตัวลด damage แต่ว่าสายยิงนะ มันไม่ค่อยได้นั่นหรอก มันไม่ค่อยได้มาโดนยิงเท่าไหร่อยู่แล้วนะครับ เป็นสายแบบสาย sup ไง นะครับ สำหรับ Pilot นะครับ อ่า Pilot เนี่ยผมขอพามาดูแค่ตัว เอส อาร์ ฟรีที่ซื้อได้นะ เพราะว่าถ้าเอาตัว ยู อาร์ มาขับ มันก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะมีใช่ไหมคือมันมีไอตัว อาซูนะนะครับ ที่ขับเลซิกเน่อ่ะเออ มันเอามาขับได้ แต่ว่ามันก็เป็นตัว ยู อาร์ ให้มันขับหุ่น ยู อาร์ ดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็พูดถึงตัว SSR ก็ ไม่ใช่ว่าจะสุ่มได้ทุกคนนะ สำหรับสาย support นะครับ เออ จะบอกกันว่าเซต้าเนี่ย มันเอาคนขับนะครับ ทั้งในส่วนของภาคเซต้าและภาค Double Zeta สองภาคเลยนะ มาได้หมดนะครับ อ่า โดยที่ปืนอย่างที่บอกไป มันเน้นเรื่องค่า range นะครับ เพียงแต่ว่า <laughs> Pilot เนี่ย สาย support ส่วนใหญ่เนี่ย ของภาคนี้มันจะเน้นเรื่องเพิ่ม Awaken ทั้งนั้นเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นฮามันคลานนะครับ ฟายูริ อามูโรเล คามิลบิดันนะครับ โลลูก้า หรือจะเป็นฮามันคลานตัวนี้เนี่ย มันจะเป็น skill ไอ้นี่หมดเลย New Type Level สองนะครับ อืม มันก็เน้นเรื่อง ปืน Awaken ใช่ป่ะนะ เดี๋ยวลองดูซิว่าถ้าอย่างเป็น คัตสึล่ะ คัตสึก็เป็น New Type เหมือนกันเหรอ เก็บเป็น New Type ตอนไหนเนี่ย นะ ก็เสริม New Type เหมือนกัน แล้วถ้าเป็นเซรานะ โอ้เซราก็ New Type นะครับ นี่แหละ เออ นี่ ไอ้นี่เลนนะ <laughs> ไอ้นี่เลนอยู่คนเดียวนะครับ อ่า แต่ว่า มันเป็นตัวร้ายนะ มันชื่ออะไรเนี่ยลัมซัตฮาซานะครับ อ่าตัวนี้ก็คือมีค่า range นะ ถ้าจะเอาความแรงเพิ่มนะครับ แต่อย่างที่บอกตัวสาย support มันจะมาเอาแรงก็ไม่ได้นะ แต่ตัวนี้ก็ดีนะ มีค่า range แล้วก็มี skill นะครับ ที่เพิ่มความแรงเข้าไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดคิดจะเอาปั้นให้มันเป็นตัวสายยิงอะนะ เป็นกึ่งกึ่งยิงนะครับ อืม อีกตัวหนึ่งเป็นเอล่ามิโนอันนี้ตัวระดับ R และนิวไทด้วยนะครับ ตัวระดับ R สีแดงเราข้ามไปแล้วกัน เราดูแค่นี้พอนะครับ อันนี้ก็คือตัวที่สามารถใช้ได้นะครับ เอาล่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับสำหรับการ debuff บอสนะครับ อ่ะอย่างสมมุติ อ่ะเราตี X Queen Masa นี่นะ ด้วย G ควักนะครับ อ่ะ burst ไปก่อน ตีเข้าไปเนี่ย มันขึ้นว่า แปดหมื่นเจ็ดพันหกร้อยห้าสิบสอง ใช่ป่ะ อ่ะหรือว่าถ้าเราใช้เป็นตัวนี้นะครับ เข้าไปตี อย่างเงี้ย อ่ะมันขึ้นว่า หนึ่งหนึ่งสี่สี่ห้าหก นะครับ อ่ะการที่เราใช้ตัว support อย่างเซต้ายิงเข้าไปก่อนนะครับ อ่ามันก็จะช่วยให้บอสนะครับ ถูกลด debuff อ่าถูก debuff นะ <laughs> ไม่ได้ถูกลด debuff โทษ ถูก debuff นะครับทำให้พลังป้องกันลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่านี่เราก็ยิงไป Hyper Mega Launcher ยิงถ้าเกิดอัพเต็มมานะ เป็น สามสิบเปอร์นะครับ ทำ damage ได้เยอะขึ้นกว่านี้เยอะเลยนะ เนี่ยมันก็จะขึ้นสถานะแบบนี้นะครับ อันนี้มันจะต้องมีเรื่อง debuff หลายๆอันนะครับ เวลาสู้บอสที่แบบโหดๆเลือดเยอะๆ เนี่ย damage ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ เห็นป่ะ เป็น เก้าหมื่นหนึ่งพัน แล้วนะ อย่างตัวนี้ก็คือกลายเป็นแสนสองเลย เมื่อกี้แสนหนึ่งสี่ใช่ป่ะ เนี่ยนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัว damage เราด้วยนะ ยิ่งตัว damage เราแรงนะครับ แล้วมี debuff ให้ก่อน มันก็จะยิ่งดีนะครับ อ่า ยิ่งมีประโยชน์ อ่า อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆสำหรับตัวเซต้ากันดั้มนั่นเองนะครับ ถือว่าคุ้มค่านะตัวนี้ เพราะว่ามันลงได้หลายที่ด้วยนะครับ ทั้งในส่วนของเซต้าของ double เซต้าแล้วก็มาลงของรวม ยู ซี ได้นะครับ เออ คุ้มตัวนี้ปั้นนะครับ ใช้ได้ดีเลย เอาละครับ ก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอจบไว้เท่านี้ก่อนละกัน หากใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกับ Subscribe ไว้นะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปครับ วันนี้ไปก่อนแล้วครับผม สวัสดีครับ